อิสราเอลยืนยันว่าฮามาสคืนศพสนทธยาอาคาาัครศีตัวประกันชาวไทยแล้วเว็บไซต์ไอยี่สินิวของสถานีโทรทัศน์อิสราเอลรายงานว่ากองกําลังป้องกันอิสราเอลเอดีฟประกาศในวันอาทิตย์19ตุลาคม2568ว่าร่างผู้เสียชีวิตที่กลุ่มฮามาสคืนจำน่ายให้พวกเขาเพิ่มเติมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคือร่างของนายสนธยาอัคาราศีคนงานเกษตรจากประเทศไทยอายุ30ปี ซึ่งถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัวไประหว่างการโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อ7ตุลาคม2566หลังจากผ่านกระบวนการพิสูจน์ตัวตนโดยศูนย์นิติวชศาสตร์แห่งชาติโดยร่วมมือกับตำรวจอิสราเอลและคณะรับใบแห่งกองทัพมิลิตรารีแรบินเนตผู้แทนของกองกำลังในดิฟได้แจ้งต่อครอบครัวอาัคารศสีว่าบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขากลับคืนสู่อิสราเอลและได้รับการพิสูจน์ตัวตนอย่างเป็นทางการแล้วตามการเปิดเผยของข้อมูลข่าวกรองและข้อมูลอื่นๆ ที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้นายสุธยาอัครศรีถูกลักพาตัวไปจากสวนผลไม้ในคิดบุตเบรีทิบุสบีแด่อีกเมื่อวันที่7ตุลาคม2566และถูกสังหารในเวลาต่อมาด้วยฝีมือขององค์กรก่อการร้ายฮามาสโดยร่างของเขาถูกนำไปในชนนกาซาและถูกประกาศว่าเสียชีวิตเมื่อ16พฤษภาคม2567รัฐบาลอิสราเอลกับอดีฟได้แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวอัครศรีรวมถึงประชาชนชาวไทย และครอบครัวของตัวประกันที่เสียชีวิตทุกคนและให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้แน่ใจว่าตัวประกันที่เสียชีวิตจะได้รับการส่งคืนครบทุกคน